Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าหมอชิดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปซื้อตั๋วว่า ไปซื้อตั๋วไปพัทยาก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง เหมือนเจเขาพาดู present มา
เอาไป
เอาไปเดี๋ยวเขาไปกันเลยค่ะ นี่เอากล่อง
ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายซ้ายมือ
ได้ตั๋วมาแล้วนะคะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พัทยาเลย เจอกันเลยจ้าพัทยาจุกๆนี่ ตอนนี้เราถึงพัทยาแล้วนะคะ นี่ทะเล ทะเล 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 นี่เพื่อน อุ้ยน่ามีความสุขมากเลย เย้ เย้ ทะเล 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 แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอเรือไปรับที่ท่าเรือหน้าบ้าน ไปรับ จะเป็นไหนรับจากนี่ไปท่าเรือหน้าบ้าน
นั่งเรือ
ใช่ ใช่ ใช้เวลา สี่สิบ นาที ซึ่ง ออก ซึ่งเอ่อใช้เวลา สี่สิบ นาทีค่ะทุกคน นี่มาถึงเขาก็ต้องถ่ายถ่ายรูปกับคนตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย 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 แบบถ่ายรูปอย่างเงี้ย <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะทุกคนก็ เอาไว้ถ้าสมมุติไปถึงเกาะล้านหรือว่าขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะหาอะไรกินก่อนแล้วก็ถ่ายรูปกับตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่เขาบอกว่ามาถึงเราต้องถ่ายตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อืม ตอนนี้เราถึงที่เกาะล้านแล้วนะคะทุกคน เย้ เพิ่งเห็นพี่อูออกกล้อง นี่ เย้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรถมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรถจะมา รับเรา นี้น่าจะเป็นคันนู้น
ไม่ใช่
อยากจะบอกว่า ที่พักเวอร์มาก คืนละอ่าห้าพันอ่ะทุกคน ใช่ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่พักเป็นไง บอกเลยว่าเลิศมาก เฮ้ย แกมันเป็น feel ทะเล feel น้ำ feel เปียก feel แฉะ
ไม่รู้ไงพวกเธอไม่ซื้อ
เลิศ ก็คือหาดที่นี่จะมีเจ็ดหาด แต่ละหาดจะไม่เหมือนกัน ก็อยากทำไมเบอร์ เดี๋ยวขอตัวไปลงทะเบียนก่อน ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะคะ พี่มีนเป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ แต่ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกอล์ฟไป ที่พักนะคะ
ก็คือรถตอนนี้ก็คือคนเยอะมากเลยเนาะ
ใช่เยอะมาก
แบบมันดูแบบ คลึกครื้นเออ ใช่ ก็ รถที่เราใช้นะคะ ก็เป็นรถที่อ่าที่โรงแรมที่พักของเราเนี่ยเขามีบริการรับส่งให้เราตั้งแต่ท่าเรือจนถึง จนถึงที่พักเลย ใช่ อ๋อ ตื่นเต้นมาก ก็นับได้ว่าอุ๊ยนี่ไงเสื้อดำน้ำ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนแล้วก็ นี่เหมือนจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยอ้าว <chuckles> นี่เหมือนจะเป็นครั้งแรกแต่โอ๊ยเหวินจี้
เออปีจีนีปะ
โอ๊ย ใช่ ตื่นเต้นอะ มันดูแบบมองเท่าไรก็มองไม่หมดก็คือของมันเยอะมากเลยทุกคน
นี่ไงที่พวกเราอยากมากันนะ
ใช่ ใช่มันตื่นตาตื่นใจ มากๆเลย ถ้าทุกคนมีโอกาสก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะก็คือแบบว่า มันดูตื่นตาตื่นใจมากเหมือนแบบเออนั่นน่ะ หลังจากที่สอบมาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ามา มาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินร้านนี้ไหมเรา
เคยอีกอะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อ่าถึงที่พักแล้วนะคะแต่ว่า มันยังเข้าพักไม่ได้นะคะที่เขาได้บอกว่าสามารถที่จะฝากของไว้ก่อนได้แล้วก็ออกไปกินข้าวไปทำนู่นทำนี่ก่อนแล้วก็หลังบ่ายสองเนี่ยถึงจะสามารถเข้าพักได้อีกทีหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ก็มากินร้านอาหารตามสั่งใกล้ๆกับที่พักเลย
ขวดใหญ่ด้วยกัน
โอ๊ยตรงนี้คือแสงดีมากแกแล้วชุดฉันแบบแบบเนี้ย แบบเนี้ยเออสุดสวยไหม
เอามาเหอะ
อ่าเดี๋ยวเขาอยากโชว์นี่ ฉันว่าไง คือเกาะล้านต้องลุกเป็นไฟ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไฟตรงนี้เลยไฟตรงนี้ ก็มันก็คือสั่งอ่ากะเพราเอ้ยข้าวผัดข้าวผัดทะเลไปแล้วก็เพื่อนก็กินอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ฟังเหมือนกันแต่ว่า ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่อ่า ไปที่หาดตายายนะคะ ใช่
เลี้ยวซ้าย
อ๋อเลี้ยวซ้าย ก็หาดตายายใกล้สุดเราไปหาดตายายก่อนไปถ่ายรูปบาร์ ต่างๆ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วแต่เมื่อตอนที่ตอนเช้าฝนมันตก ตอนนี้เราก็ถึงหาดตายาย ใช่ไหม
ใช่หัดขยาย
อืม
หาดตายายนะคะแดดร้อนมากตอนกลางตอนตอนช่วงเช้าเช้าอ่ะก็คือฝนตกตอนนี้แดดออกร้อนมากอีดอก
หัตยา ใช่
พออยากบอกว่าเราเปลี่ยนชุดแล้วค่ะ
<laughs> เห็นไหมชุด
พร้อมเล่นน้ำ
พร้อมเล่นน้ำมากอีดอก
แตกเป็นเมน
มาถึงแล้วนะคะทุกคนหาดตายายว้าวทรายนุ่มมากทุกคน นุ่มเหมือนแป้งที่ไปทาหน้าเลยอ่ะ
มาเลยมึง
<laughs>
มา มาจับมือกัน
ตรงนี้นะเห็นกล้องไหม
เหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามา
พร้อมพร้อมเข้าไปผัด
ไม่ไม่ หนึ่งสอง
อันยอง
ก็คือสภาพฉัน ก็สู้นะ เพราะว่า อืม ครั้งหนึ่งมีครั้งเดียวมีครั้งหนึ่งอ่ะปีหนึ่งมีครั้งเดียว
เบรกไม่อยู่แล้วนะ
แล้วก็ได้มาทั้งทีเนาะเราก็ต้องมาให้ครบ
มาเลยดัง
ดังค่อยๆมานะ คือคุณดังเขาอยู่ข้างหลังอ่ะทุกคน เพราะว่า มันต้องเว้นระยะห่างนิดนึงเพราะมันเป็นแบบว่า มันเป็นหาดที่ค่อนข้างที่จะลาดชันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เราต้องแบบค่อยๆนิดนึง อ๋อ นี่ถึงหาดทองกลางแล้วค่ะทุกคน
อย่ามานะคะ แนะนำ ต้องมาก็ได้
<laughs> ทางน่ากลัวมากดูทาง ว้า เก่งนะคนขับรถคือเก่ง
อุ้ยน้ำใสมาก
น้ำใสมาก
นะนี่แหละคอนเทนต์
<laughs> พี่ดังเหนื่อยไหม ขับรถยากไหมคะ
ก็ยากนิดหน่อย
อืม เป็นประสบการณ์ใหม่
คือว่าเราเป็นคนขับรถแท็กซี่
แต่มันก็น้ำใสดีคุ้มมาก นี่เรากำลังเดินลงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อ่ะ
ใช่ป่ะเอาคุณเนี่ยไปใส่มาเป็นผู้ชายเลย
พาไปดูชายหาดกัน อ๋อสวยมากทุกคนโอ้น้ำใสมาก ทุกคน อืม ยังค่ะ อืม สวยมาก มีน้องหมาด้วย ก็มีบาบา แล้วก็ มีร้านต่างๆให้ซื้อข้าวกินนะคะ อันนี้คือเป็น เต่าโยของเราเป็นไกด์นะคะ ของเรา ไปเต่า เขาจะเล่นน้ำตรงนี้แล้วก็มีเรืออยู่ตรงนั้น
ไปตามสัญชาตญาณเรา
นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ ราชาซีฟู้ดนะคะ เราจะมากินอ่าอาหารเย็นกันวันนี้ค่ะ โดยที่ร้านนี้นะคะจะเป็นอ่าบุฟเฟ่ซีฟู้ดไม่จำกัดเวลานะคะ น่ากินมากเลยใช่ไหม เราจะเข้าไปในร้านเลย เป็นไงบ้าง เดี๋ยวขอตัวไปที่โต๊ะก่อนแป๊บนึง สำหรับมื้อเย็นของเราวันนี้นะคะทุกคน นี่กินมา น่ากินมาก พี่ดังทักทายกล้องหน่อยค่ะ บอมจ้า แม่ มิ้น ความสุขกันมากเลยนะคะ ก็คือของทะเลสดมาก บอกเลยในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทคือเลิศ number one ที่สุด ละมุน สวยกรุบ เป๊ะปังอลังเวอร์ให้สิบ ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน
A few inches later.
มิ้นทำอะไรอยู่คะ
เปิดโรงงาน <coughs> เปิดโรงงานแกะหอยแครง
อ๋อหอยแครงสดเนาะ
สดมากค่ะ
เพราะว่ามีสีแดง
สดจริงเหมือนกินลาบเลือด
ปกติปกติก็มีสีแดงอยู่แล้ว
คอนโดเซ่
เฮ้ย
เยอะ
หอยนางรมทุกคน
ใครที่กินตอนกลางคืนก็ขอโทษด้วยนะคะ
ใช่
กินตอนกลางคืนอะไร
ใครที่ดูตอนกลางคืนก็ขอโทษด้วยนะคะ
กูบอกแล้วว่า
งงมาก
กินจนเวียนหัว
ก็คือมิ้นท์อะชอบกินหอยแครงมาก ก็คือแบบกองเป็นภูเขา
ชอบกินหอยแครงนี่ชอบกินหอยนางรม
ส่วนใบเตยก็ที่เห็นถ้วยตรงที่เห็นแก้วตรงนี้ก็คือเป็นหอยนางรมที่ใบเตยกินเยอะมาก ใช่ ส่วนยายดัง ก็คอยขโมยของคนอื่นมากิน หยิบของคนนู้นคนนี้มากินเอ้ย
คุณบอมรับบทย่างหอยเชลล์
แล้วผมย่างหอยเชลล์ชอบกินหอยเชลล์ ส่วนชีสเนี่ยก็คือชอบกินอ่ากุ้ง ก็คือจะชอบย่างกุ้ง แล้วก็แกะ แกะกินเองด้วย ไม่ได้แกะให้เพื่อนนะ เลิศ ดูบรรยากาศในร้านดิ คนเยอะมาก
Six and a half hours later.
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ เชียร์กำลังจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะวันนี้ เชียร์กำลังจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็ได้ตื่นแต่เช้านะคะยังเรียกว่าตื่นได้ไหมก็ยังไม่นอนเลย ตาบวมมาก เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะวันนี้ อยากรู้มากเลยว่าถ้าสมมติพระอาทิตย์ขึ้นที่ทะเลจะสวยไหมวันนี้ก็เลยเออเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็วันที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาหาด
แหม
หาดแสมนะคะ ก็ ใช่ใช่ตอนนี้คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ว่ายังเช้าอยู่เนาะ ได้ยินเสียงคลื่นทะเลปะทุกคนดูดิ เฮ้ย นี่ย่า หาดทรายนิ่มมาก <laughs> หาดทรายนิ่มไหมแม่ นิ่ม
ก็นี่ก็คือตกไปแล้วจ้า
นิ่มจริง
อุ้ยน้ำใสอ่ะ
น้ำใสมากทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองได้เห็น นี่ค่ะ อ้าว น้ำเย็นมาก เย็นเหมือนของจริง โอ้ยน้ำเย็นจังเลยอ้าว โอ้โห ดอกตัดใจเข้ามาเต็มเท้ากูเลย น้ำใสมากค่ะทุกคน สวยอ่ะ
น้ำแรงมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดเทียนแล้วนะคะทุกคน โอ้ยใบเตยเช็ดเหงื่อแล้วอ่ะเออ เออมินดูอารมณ์ดีสุดๆฟินกับได้หลบลม
โอ้โห ลงพื้น
นี่ พี่บอมดัง
ตายหาเลยไม่ได้
นี่ มานี่ สวยไหมทุกคนสวยไหมสวยปะ เอ้ยไม่อยากจะบอกว่าเนี่ยเป็น ซี จี ที่จ้างทำแบบ จ้างทำขึ้นมาดูดิ จัน จัน แม่จัน <sighs> สวยอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาดต่อไปกันเลยหาดนี้ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะก็ไปหาดอื่นกันเถอะทุกคน
นี่ไงไอ้ตรงที่เขาบอกให้ถ่ายรูปอะ
ตรงตรงนั้นเหรอ
ใช่ ตรงนั้นแหละ แต่เราไม่ไปดีกว่า
เออเนาะมันไกลเนาะ ร้อนจริงๆเดี๋ยวเราไปหาดต่อไปเลยค่ะทุกคนเย้
อ่านอะไรนะ
ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่อ่าจุดชมวิวหาดตาแหวนแล้วนะคะทุกคนดู โอ้ร้อนมากร้อนจริง ตรงนี้ก็จะมี อ่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะไว้ให้เรานมัสการสักการะแล้วก็มีจุดชมวิวนะคะนี่ สวยมาก ให้เราได้ถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปนมัสการหลวงพ่อก่อนนะคะหลวงปู่ก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากที่พักแล้วนะคะกำลังจะเช็คเอาท์แล้วก็นั่งเรือข้ามไปที่พัทยานะคะ เพื่อจะเดินทางกลับกรุงเทพเนาะ นี่ นี่ ค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ จะขอปิดคลิปไปเที่ยวของทริปอ่าซินซินเซี่ยงหลงหลู่ฉิงเช่อไว้เพียงเท่านี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าถ้ากลับไปกรุงเทพแล้วก็น่าจะไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ ก็คงจะพักกันแล้วก็รออ่าบินวันพรุ่งนี้กลับไปที่ขอนแก่นแล้วก็กักตัวค่ะ ใช่ ถ้าคุณชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ACHIITRA ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ยา